หลักเนี่ยหลักว่าต้องถอนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับ มาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง งัวกำลังเข้าสนามนะครับ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีและก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง วันอาทิตย์จะงัวจะหลายกว่านี้สองเท่าครับพี่น้อง ไปเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ช่องเท่าเงาะผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับ ฝากติดตามใน TikTok ใน YouTube นะครับพี่น้องในเพจ Facebook ครับ บ่เสียเวลาพี่น้องหาเอาโอ้มื้อนี้งัวงามกับเข้าหลายเด้อครับพี่น้อง เอามา เอาราคาเบาๆไปก่อนพี่น้อง เอาพ่อประจวบสวัสดีครับพ่อ พ่อพ่อประจวบเอ่อเมืองพ้นครับพี่น้อง โนนศิลาขอนแก่น วันนี้ได้ตัวใดมาพ่อ
ได้มาสี่ตัวครับตัวหนึ่งไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้วตัวหนึ่งในมาสี่ตัว
ครับเหลือสามครับ
เหลือแม่สาวเนาะ
ครับสาวน้อย
โอ้แม่สาวสาว หนาดีใหญ่ดี ขายตัวเท่าไหร่แล้วพ่อ
ตัวนี้รายละสิบสี่ครับ
รายละหมื่นสี่
สิบสี่ห้าร้อย
โอ้เอาพี่น้องตัวละหมื่นสี่ อ่ะตัวละหมื่นสี่พี่น้องเป็นงัวสาวนะครับ ตัวละหมื่นสี่เป็นราคาร้อง อ่ะพี่น้องเป็นเท่าโบดกับมีแล้วก็แดงหัวโลนมั้ยพ่อตัวนี้
ก็หนาโลดนะครับ
ว่าหนาโลนเนาะมันต้องมีเขาซื้อครับพี่น้อง อ่าความสูงกันอาจจะประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าครับประมาณนี้ ครับนี่ ตัวละหมื่นสี่นะครับพี่น้องตัวละหมื่นสี่ อันนี้สิบสี่ห้าร้อยอ่ะหมื่นสี่ห้าร้อยบาทครับ เทาโบ๊ทสองตัวแล้วก็วัวสาวแดงหนึ่งตัว หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อยกับหมื่นสี่เป็นราคาห้องก็ต่อได้ครับอ่ะ เอาพอจบสวัสดีครับไอ้ไอ้บอกเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
แปดศูนย์สี่ศูนย์ครับ
แปดศูนย์สี่ศูนย์เนาะ
ครับผม
อ่ะพอประจวบโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆพอจากโชว์มันครับ อ่ะกำลังกำลังตรวจทองกับมีด้วยครับพี่น้องกำลังตรวจทอง ตรงสนามนี้เป็นสนามมาตรฐานนะครับมีหมอมาตรวจนะครับหมอตรวจทอง นี่แม่กำลังมาหางวดสิครับ <laughs> มาจากทางไหนล่ะแม่
แม่ตะวันพวกโพดนี่
อ๋อใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆบ้านพงโพดนี่เนาะ อ่ะงวก หางวดทองติแม่อ่ะพี่น้องแม่กำลังมาหางวดทอง อ่ะกำลังลงรถกับมีนะครับพี่น้องนี่งวดเพิ่งลงรถกับคนกับจอบแล้ว <laughs> พี่น้อง อ่านี่โอ้เป็นแม่สาวหัวโลนพร้อม เป็นแม่ลูกหรือแม่สาวครับนี่ จะบาทแล้วครับตัวนี้ สิบสามหมื่นสามครับพี่น้องหมื่นสามอ้าวงัวกำลังจะลงรถครับ อ่ะนี่พ่อได้มา อ่าตัวละหมื่นกว่าครับพี่น้องตัวละหมื่นกว่าโอ้สาย บีฟมาสเตอร์หรือสายชาเล่ครับเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวผมถ่ายเบิ้งครับผม ครับ อ่ะเนี่ยพี่น้อง อ่ะการซื้อการขายก็คึกคักตลอดได้พี่น้องก็คนก็เขามาซื้อมาหาอ่าเรื่อยๆครับผม นี่อ่ะ อ่ะที่พี่น้องอ่าลง อ่างัวลงรถครับพี่น้องกำลังลงรถมาตัวนี้เป็นห้องสิบสามนะพี่น้องหมื่นสามหัวโลนพร้อมแต่ว่าพี่น้องต้องสังเกตดีๆเวลาการซื้อขายวัวนะครับพี่น้องอ่านี่มันมีร่องรอยเริ่มเริ่มที่จะเป็นเป็นลำปีแล้วพี่น้อง อ่ะ คันเจ้าของงัวใจดีหรือซื่อสัตย์ต่ออาชีพเพิ่นก็สิบอกเฮาแต่ว่าสำหรับมือใหม่อาจจะบ่รู้ครับพี่น้องเบิ่งลักษณะอาการที่อ่าเริ่มจะเป็นลำปีครับเป็นเวิ้งๆมาแล้วครับนี่เป็นเวิ้งๆมาแล้ว ครับอันนี้แนะนำพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าเฮาเห็นของถูกแล้วเฮาก็สิโทรซื้อโทรซื้อพี่น้องต้อง เช็คดีๆครับ อ่ะเดี๋ยวไปแตกไป อ่าตุ่มไปแตกอยู่บ้านเฮาก็เพิ่นก็สิว่าเอ่อ เป็นอยู่ที่เฮาพี่น้องต้องสังเกตดีๆครับอ่านี่ผมถ่ายผมก็พยายามเบิ่งให้พี่น้องครับ อ่ะตัวนี้เป็นลำปี ครับ อ่ะนี่ครับบรรยากาศการซื้อขายโอ้
นี่แล้วนี่
หนาแน่นครับพี่น้องหนาแน่น อ่ะพี่น้องย่างมาเรื่อยๆอ่ะมาเจอของดำครับพี่น้องของดำถ่ายงัวดำให้พี่น้องเบิ่งไอ้พูดสวัสดีครับผม
จ้า
ดำดีสีบ่ตกครับเป็น
ดำแดง
ดำแดงเนาะมันเป็นพื้นดำแดงครับพี่น้องเป็นเป็นงัวสาวบ่ครับนี่
เป็นงัวสาวจ้ะ
เป็นงัวสาว
ปีแปดเดือนจ้ะ
อ่า ปีแปดเดือนสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆราคาเท่าไหร่ครับห้องไว้
ห้องพันไว้ซื้อดอกเศร้าหาจ้ะ
เศร้าห้าสองหมื่นห้าครับเอาสำหรับผู้ใดที่อยากได้งัวสาว เป็นพื้นดำแดงนะครับพี่น้อง
อันนี้ใส่ไว้ซื้อๆดอก
หนา สองหมื่นห้าเป็นราคาห้องเนาะ
จ้า
ครับพี่น้องเป็นงัวสาว
มันเมางัวหน่อยก็เลยเอาขาวใส่ไว้
ใกล้สิผสมแล้วเนาะตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่แต่เชื่องนะแม่
เราผสมเชื่องดีโพดแต่ว่าเอาขาวใส่ไว้
อ่ะ อ่ะพี่น้อง สองหมื่นห้านะครับเป็นงัวดำสาวอ่าพื้นดำแดง มือนี้ได้มาตัวแม่
เอามาตัวเดียวนี่แหละจ้ะ
ได้มาตัวเดียว <laughs> เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ครับแม่
ไม่ ใส่บูพอ
เอาพอไปทางไหนล่ะพอแหลวทางไหนล่ะ
นี่ยื้อเบอร์โทรบ่ได้เด้
จื้อเบอร์โทรว่าได้เดี๋ยวผมวนกลับมาถามใหม่แล้วกันเนาะ อ่ะครับพี่น้องนี่คนกำลังหุ่ม ไอไอไอไล่จุนี่เท่าไหร่ครับ
ราจูว่าสิบสามครับ
สิบสามทอกับทอกับหัวโลนเนาะ
ครับ
ไล่เสือนี่เขาเอิ่นพันธุ์ยังครับนี่ ไอ
นี่มาเล่ครับ
เล่เล่ชาโลเล่
เล่ผสมไทยเหรอครับ
อ่าชาโลเล่ผสมหัวไทยครับพี่น้องไล่เสือ ซื้อไปเฝ้าบ้านได้ <laughs> เอาพี่น้อง
หายก็มาหายก็มา
เออหายได้ตัวนี้เนาะไล่เสือไหม อ่ะพี่น้อง นี่หมื่นสามครับพี่น้องอ่าทอกับตัวหัวโลนนะครับหมื่นสามตัวนั้นมันอาจจะเป็นห้อยลำปีแหละครับผมอ่ะบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้อง ต้องเช็คตำนี้ดีๆครับพี่น้องเช็คอ่านี่คนก็มาต่อแล้วครับงัวลงรถ
ครับยังยังเสีย ไอ้โมอะไรไอ้โม
เอาพอแล้วพอแล้วบอกเบอร์โทรหนะครับผม เบอร์โทรตัวดำ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามแปดสาม
สามแปดสาม
หนึ่งสามหกสี่
หนึ่งสามหกสี่อ่าพ่อแหล่บ้านน้องอุ้ม
ครับ
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับผมอ่ะตัวดำนะพี่น้องสองหมื่นห้า สองสองหมื่นห้า เดี๋ยวยางเลาะมาเรื่อยๆครับ
เอาเป็นครูวะสนัก นี่นี่นี่
โอ้เดี๋ยว ท่านนี้ย้อนแสงอยู่น้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทางนี้ ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายสวัสดีครับผมได้มาตัวป่ะครับ
สองค่ะ
ได้มาสองตัวเขาอันนี้
สองแม่เนื้อเนื้อ
อันนี้เนื้อบ่
ค่ะ
เป็นเป็นสายเนื้อเนาะอ่ะสายเนื้อสายจูครับพี่น้องสายขุนจังสี่ห้องเท่าไหร่ครับตัวนี้ใหญ่ๆแบบนี้
ค่ะ เศร้าเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเป็นแม่ดำสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นสายเนื้อนะครับพี่น้องเป็นสายเนื้อตัวตัวนี้แหละครับ
ตัวนั้นเศร้าสาม
เศร้าสามตัวนี้สายเลี้ยงบ่
สายเนื้อเหมือนกัน
สายเนื้อเหมือนกันสองหมื่นสามอ่ะสองหมื่นสามตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสำหรับผู้ใดอยากได้เอาไปขุนเนาะแต่ว่านี่ก็พร้อมแล้วล่ะ <laughs> พี่น้อง เอาเดี๋ยวมาสองตัว
ค่ะ
ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ศูนย์สองสามสองค่ะ
ศูนย์สองสามสอง
ค่ะ
ห้อยเลยครับผม
กระเทยวัวซิ่งค่ะ
กระเทยวัวซิ่งสารคาม
ค่ะ
บรบือเนาะ
ค่ะ บรบือค่ะ
อ่าขอบคุณครับเจอเชียวมันหมานะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาหาของถือกัน แม่อ้วยสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมได้บ้างตัวแม่
ได้ขายสองโคมนี่นะ
ขายรถติ
บ่ค่ะบ่ทันได้ขายค่ะ
บ่ได้ขาย อ๋อมาเอาของถือบ่นี่
จ้าจ้า
อัน
อยาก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 ได้โคมละเศร้าหานะ
อ๋อแม่ลูกแม่ลูกลูกแม่
ต่อรองได้นะ จ้า
อยากได้โคมละเศร้าหาได้ครับพี่น้องอยากได้โคมละสองหมื่นห้า แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าลูกสาวก็สี่หกเจ็ดเดือน แม่แม่ทับไปพอแม่ แม่ตีทองว่างแล้วกันเนาะอ๋อเฮาบ่ได้ตรวจมา โคมละโคมละสองหมื่นห้านะครับพี่น้องแม่ลูก ตัวดีเด้อครับอ่าโคมนี่แหละแม่
จ้านั่นล่ะ
อันนี้ก็แม่ลูกตัวนี้แม่ลูกผูเนาะ แม่ขาวลูกหนาเลยตึบเลย สองหมื่นห้าครับพี่น้องอ่ะโคมนี่สองหมื่นห้า นี่แม่ลูกลูกตัวผู้สองหมื่นห้า ส่วนโคมนั่นก็สองหมื่นห้า ห้องได้ครับพี่น้อง เอ่อสองโคมก็สี่สี่หมื่นกว่านี่แหละครับพี่น้อง <laughs> อ่ะตัวดีตัวดีพี่น้อง ถือตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องหมื่นสองพันห้าร้อยราคาก่อนต่อ ตัวนี้ของไผ่นั่น ของเพิ่นเนาะเอาฝากเบอร์ได้ไหม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดได้ไหม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
สองห้าสามเก้า
สองห้าสามเก้าแม่อุ้ยบ้านไอ
จ้า แม่อ้วย
แม่อ้วย
จ้าบ้านงิ้วบ้านงิ้ว
บ้าน บ้านยิ้วบรบืออ่ะขอบคุณหลายๆแม่โชคมันครับสวัสดีครับผม
จ้า จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวมาชมส้นงัวงามจังหน่อยพี่น้องมีควายพร้อมนะครับตลาดนี้ก็มีทั้งงัวทั้งควาย อันนี้แม่สาวครับแม่สาว อ่าพอสุดเอ้ยสวัสดีครับผมพอสุดสวัสดีครับได้บ้างตัวพ่อ
ห้าห้าห้า
หาโตควายก็มี
กล้วยหางปืน
อ๋อแม่สาวสี่ห้องเท่าไหร่พ่อ
ห้องสี่ห้องสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเป็นแม่สาวหัวโลนพี่น้องสายพัฒนา สองหมื่นเจ็ดตัวดีนะครับพี่น้องโบทดี สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแม่สาวกับที่ใกล้สิผสมแล้วนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ อ่าสองหมื่นเจ็ดครับ มูนี่เหรอพ่อมูนี่เหรอ มูนี่ห้องเท่าไหร่พ่อ
แม่ลูกนี่ห้อง
เลยใช้ลูกมัน
นี่ละ มันมีท้องในหาเดือนเลย
อ๋อแม่ลูกภูนี่เต
จ้อยๆน่ะ แม่น
แล้วก็แม่ท้อง ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่ แม่ลูกแม่ท้องสามหมื่นสี่ครับ ตีไปตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้องเนี่ยอ่าลูกผูก็ตีราคาเหนือได้เลยครับหมื่นเจ็ดอันนี้ก็หมื่นกว่า แล้วตัวแดงของไผ่พ่อนอนอยู่
หางพอขึ้นละ
เป็นแม่ลูกบ่
แม่น
อ๋อแม่ตัวแดงลูกตัวแดง
ห้า
ลูกสาวเนาะ
สามสิบห้าลูกสาว
สามหมื่นห้าครับพี่น้องอันนี้คือสีแดง
ใหญ่
สามหมื่นห้า อ่าแม่ลูกแม่ท้องสามหมื่นสี่
เบิ่งกินหญ้าแปลนต้นเศร้านี่กินหญ้าดีหลาย
ส่วนตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องเป็นราคาห้อง อ่ะฝากเบอร์ได้ป่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
หกสี่แปดสี่
หกสี่แปดสี่อ่าพ่อสุดครับผม บ้านโศกพาราอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม อ่ะ เอาสายเหนือสายจุครับพี่น้องโอ้พ่อเสงขึ้นสิหมานแท้พ่อสวัสดีครับผมพ่อเสงเทวดาสนามได้บ้างตัวพ่อ
พอเสียงบ่ได้มาว่าสิมาหาเอา
มาหางัว
แมน
ไปให้พี่น้องเนาะ
เออแมน
เออเด็กตัวไป
บ่
บ่ถึงได้ <laughs> หมานบ่ช่วงนี้
บ่ปานไหนไปช่วงเนี้ย
<laughs> บ่บ่ปานใด <laughs> เอาขอบคุณหลายๆพ่อเชื่อกันหมานครับผม
ครับ
บรรยากาศการซื้อการขายครับพ่อเสงกับมาครับ โอ้พี่น้องเวียดนามกับมาแล้วอ่ะ อ่ะนี่แหละพี่น้อง อ่าสนามใหญ่บ่หางัวบ่ได้เต็มเพิ่นกะที่ผมเคยบอกในรายการพี่น้องในเวลาผมไลฟ์สดคือตอนนี้คือเวียดนามสนามน้อยเพิ่นก็เข้านะครับแต่กี้เข้าสนามใหญ่เข้าสนามเดียวเพิ่นก็ล้นรถแล้วพี่น้องตอนนี้งัวมันก็เริ่มหายากพี่น้อง นี่สนามน้อยๆจังซี่เพิ่นก็หาครับเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ครับ ขออนุญาตครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมได้กี่ตัววันนี้
สวัสดีครับผม ยังเลยครับวัวมันแพงซื้อไม่ได้
วัวมันแพงซื้อไม่ได้ มันแพงขึ้นเลยเหรอ
มันไม่ได้แพงขึ้นนะมันจะถูกลงเลยครับ
อืม
มันกำลังจะถูกลงเนี่ย
แต่แต่ในสนามเป็นไงแพงไหม
สนามสนามเขาจะร้องเยอะอยู่
เออร้องสูง <laughs> ร้องไปสูง
แต่ก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อเอาพี่น้องอ่าพี่น้องเวียดนามบอกว่าราคาในสนามแพงขึ้นครับพี่น้องยังหาไม่ได้สักตัว อ่ะนี่ครับ นี่พี่น้องในตลาดใหญ่ๆบางทีเพิ่นก็หา คู่แข่งหลายพี่น้องบางทีก็ต้องเข้าตลาดเล็กตลาดน้อยแบบนี้นะครับ อ่ะกำลังซื้อขายกัน อ่ะบรรยากาศก็คึกคักครับพี่น้องคนซื้อคนขาย อ่ะงัวงามแพ็คคู่ไผน้อนี่ อันนี้ของไผพ่อนี่ ของพ่อเตมามาแต่ไสพ่อ
มาตั้งแต่ พุ่นละสารคามพุ่นละ
สารคามบ้านเฮาบ่เนาะอันนี้แม่สาวเต
แม่น
อ่าเป็นแม่สาวสองตัว ได้มาสองตัวนี่เต
แม่นมาใส่มาสอง
แม่สาวแดงโบ๊ท อ่าสูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกบวกราคาเท่าไหร่พ่อสองตัว
เศร้าหาแม่น
สองตัว
แม่น
สองตัวสองหมื่นห้า อ่ะพี่น้องสองตัวสองหมื่นห้าพี่น้องตัวแดงเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้อง ถูกตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเนาะ อันนี้คือราคาคนต่อนะพี่น้องต่อได้บ่ ต่อได้อยู่เด้อครับพี่น้องเอานี่จังซี่อ่ะนี่ครับ นี่นี่ครับพี่น้องเป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกบวกสองหมื่นห้าแต่มาสองตัว
แม่น
อ่ะฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามหกศูนย์
สี่สามหกศูนย์
แปดสองห้า
แปดสองห้าพ่อยังครับผม
พอสมพร
พอสมพร บ้านในสารคาม
บ้าน ดอนบาน
ฮะ
ดอนบานดอนบาน
ดอนหวานอ๋อตำบลดอนหวานเฮานี่เนาะอำเภอเมืองขอบคุณครับผมที่ชมมาพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม อ่ะ อ่ะนี่ครับสายเหนือก็จะเข้าหลายพี่น้องสายเหนือ โอ้ผูแดงครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปเบิ่งผูแดงตัวนี้ก่อน อืมบ่รู้ว่าของไผเด้อครับตัวนี้เดี๋ยว หางัวผูแดงหน่อยให้พี่น้องเบิ่งก่อน อ่ะ เออเอาผูแดงของไผเนาะครับตัวนี้
นี่แหละครับ
เต้เอาพอพอพอทิพย์ดิเนาะ
ครับ
พอทิพย์บ่ได้พ่อ
ครับสวัสดีครับ
ลูกไผล่ะตัวนี้
เจ้าว่าลูกไผไปซื้อมาบ่
<laughs> บ่ถามว่าลูกดอกว่ามันถึกเออว่ามันแดงครับเจ้าบาทล่ะตัวนี้
ว่ามันแดงดีกันเลยห้อยออกมา เงินเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องเอาไผมากสีแดงๆครับพี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่า สีดี
ก็ได้ง่วนล่ะมันมีตาสิเนาะ
แดงดำพี่น้องสีเบ็ดบักขามเลยครับตัวนี้
ห่วยห่วย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงประมาณหนึ่งร้อยเอ่อ ประมาณร้อยเอ่อยี่สิบห้าบวกครับพี่น้องนี่ โอ้แต่ว่าสีดีเนาะ สีดีพี่น้องสีดี ไปคุ้นเอาสำหรับพี่น้องอ่ามันอาจจะบางนิดนึงครับพี่น้องแต่ว่าเฮาไปคุ้นได้ครับหัวผู อ่ะนี่ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันอ่า ห้าร้อย เอาฟาทิปฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เท่าไหร่ก็
ศูนย์แปดสี่เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
สามหกเจ็ดสาม
สามหกเจ็ดสามอ่าพอทิปครับผมนี่พี่น้องอ่ะถ่ายยังไม่เต็มไปคุ้นเอาครับพี่น้องนี่
ครับครับครับ
ไปซื้อเอาเนี่ยอีพอไปซื้อเอาเนี่ย
แต่ว่า แต่แต่ว่าสีมันดีครับพี่น้อง
ซื้อเอาเนี่ย
แต่ว่ามันสีมันดีครับตัวนี้อ่ะ บ่มีจุดมีบางอ่าหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
ซื้อแม่มันเลย
ในยามไม่เรื่อยพี่น้องอ่ะเห็นแม่ลูกคมงามๆคมหนึ่งครับพี่น้องเป็นแม่ลูก ลูกแม่ อ่ะนี่ครับแม่ลูกลูกสาว กำลังต่อรองราคากัน คมนี่ห้องเท่าไหร่ครับ
เนี่ยก็ได้ทอง
กำลังสิซื้อขายกันเจ้าบาทคมนี่
ห้องสามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
แม่นครับ
แม่ลูกบ่
แม่นครับแม่ลูกแม่
แม่ท้องบ่
ท้องครับหาเดือน
แม่ก็ท้องห้าเดือน
ครับ
อ่ะแม่ลูกแม่ท้องพี่น้อง สามหมื่นเท่าไหร่ก็
เจ็ดพันบาท
สามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องเบิ่งลูก
ต่อรองได้พร้อม
ต่อรองได้เบิดมือ
ปวดปานหมู
อ่ะ ลูกอ้วนปันหมูอ่ะเดี๋ยวเบิ่ง ขอแป๊บหนึ่งครับพี่น้องโอ้ ลูก เดี๋ยวลบลบลบ อ่ะลบลบพี่น้องสามหมื่นเจ็ดติ
ครับผม
อ๋อราคาพอสื่อพอต่อพี่น้องมึง ตัวละหมื่นกว่าบาทพี่น้องตัวละหมื่นกว่าบาทแม่ลูกแม่ทองอ่ะนี่ครับ โอ้ถือว่าที่เด็ดครับพี่น้องเอา มีตำหนิหม่องใดบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะลูกอ้วนเลยครับพี่น้องแม่ลูกแม่ทองสามหมื่นเจ็ด อ่ะสวยๆง่วงมาแต่ไสเกาะ
โกสุมครับ
หมู่บ้านห้องกับพ่อกันนี่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> พากันที่บ้านหันเนาะ
ครับวันนี้เอาน้ำ
หมู่บ้านขายได้บ่
ขายได้อยู่ครับ
ขายได้เนาะฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สี่สี่สามหก
สี่สี่สามหกเนาะ
ห้อยตีครับ
ห้อยตีโกสุมบ้านไหนโกสุม
ไปบ้านหนองโน่ครับ
บ้านหนองโน่อ่ะกับหนองโน่ว่างยาวตัวนี้
แม่นครับผม
โอ้เอาโอเคครับผมขอบคุณครับผมอ่ะแม่กำลังมาเบิ่งครับพี่น้องเออแม่ก็สิเอางวดท้องนี่แม่ลูกแม่ท้องไปเลย
เฮ็ดหยัง
ท้องจักเดือนแล้วแม่ว่า
ต้องหาเรียน
อืม
ครับผมลูกแม่ ลูกแรกลูกสองเนี่ย
ลูกแม่พร้อมพี่น้องนี่พ่อกำลังมาหานี่ อ่ะแม่ลูกแม่ท้องครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองราคากันพี่น้องผมก็สนใจเด้อครับพี่น้องคมนี่แล้วถ้าเพิ่นได้ก็ อ่ะ อ่าพี่น้องแต่เพิ่นต่อกันบ่ได้ผมก็อาจสิต่อต่อคือการต่อรองราคาพี่น้องเราสิไปให้ราคาแบบตัดหน้าเพิ่นบ่ได้นะครับผู้ใดต่อก่อนก็ต้องให้เพิ่นก่อนนี่คมนี่คมนี่ก็น่าสนใจครับพี่น้องคมนี่ก็น่าสนใจ อ่ะ อันนี้ก็ถูกถูกใจผมครับพี่น้อง <laughs> ผู้ใดติดตามผมก็จะรู้ว่าผมซื้อไปไอ้ขายไปขายไปไอ้ซื้อไปนะครับพี่น้องเนี่ยคมเมื่อกี้ก็ถูกตาผมอยู่ครับแต่ว่ารอรอให้เพิ่นรอให้เพิ่นต่อรองราคาก่อนคันต่อกันบ่ได้ก็เดี๋ยวผมก็สิอาจจะไปต่อ อ่ะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องย่างมาเรื่อยๆครับพี่น้องอ่า โอ้เห็นแม่ขาวพี่น้องแม่ขาวสวัสดีครับผมเอาแม่ขาวพี่น้องเบิ่งราคางัวขาวกันอันนี้แม่สาวหรือแม่
แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะราคาเท่าไหร่ครับพ่อจังซี่
เปิดไว้อันหมื่นเก้า
หมื่นเก้าเนาะเป็นงัวแม่แม่ขาวแม่เป็นแม่สาวพร้อม อ้วนดี พี่น้องสูงประมาณร้อยสามสิบบวกๆครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้
ต่อได้ครับ
งัวมาแต่ไสครับ
ว่าปีนี่แหละครับ
ว่าปีเฮาเลยเนาะพอพอยังก่อน
ประวัติ
พอพอประวัติเนาะพอประวัติว่าปีได้มาตัวเดียวครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาว หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทสูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวก พ่อฝากเบอร์ได้ครับพ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกแปดสามเจ็ด
หกแปดสามเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ด อ่ะพอประวัติว่าปีพี่น้องเอางัวสีขาวเห็นอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องอ่างอ่าง
หลังแรกเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มากตัวมานี่
ได้มาสามตัวนี่แหละทางเงาะ
อันนี้แม่ลูกบ่เรื่องใด
แม่ลูกครับ
ได้ลูกมัน
ลูกตัวแม่ตัวสีเหลือง
โอ้แม่ขาวแต่ว่านี่งัวดูกหมูดิเนาะ
ครับผม
เป็นงัวดูกหมูปลาเบิง
ว่าไทยบามันสมัยเก่าครับ
อ่างัวไทยใหญ่สมัยเก่า
ไทยมัน
เบิงไทยบามันสมัยเก่าเบิงเต้านมใหญ่พี่น้อง เบิงลูกสาว
ครับ
ปลาน้ำนมดีเอาอะไรมาพวกน่ะลูกสาวพี่น้อง ตัวดีเนาะ
ครับผม
เท่าไดล่ะนี่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาห้อง
ราคาห้องต่อรองได้ครับ
ราคาห้องต่อรองได้
แม่ท้องว่างสิขึ้นอยู่เดือนนี้โคมลูกอยู่
แม่ท้องว่างสิขึ้นแล้วพี่น้องเอานี่เปรียบเทียบ
ครับ ลูกได้สามเดือนสี่เขาสี่เดือนนี่แหละครับ
แม่มัน มันอ่างดีเนาะ
ครับผม
แม่มันอ่างใหญ่พี่น้องเป็นงัวดูกหมู
สามเดือน
ลูกได้สามเดือน
สี่เดือนสว่างครับ
ถือว่าน้ำนมดีคักเนาะ
ครับ
ก็คาดว่าลูกสามเดือนนะพี่น้องมึงแม่มัน
เลี้ยงธรรมชาติครับไม่ได้มีหัวอาหารเตรียม
หนาลึกนี่งัวแบบนี้ บ่ลิบ่ให้กินหญ้าก็บ่จ่อยพี่น้อง
ครับ
บ่ให้กินหญ้าสามมื้อก็บ่จ่อย ครับ
ไม่ได้กินอาหาร
อ่างัวบ้านๆเนาะ
ครับกินหญ้าธรรมชาติ
งัวบ้านๆกินหญ้าเนาะ ตอนต้นนั่นล่ะแม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวราคาเท่าใด
สาวนี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับผม
สิบเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องหนึ่งหมื่น
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ถึงสองตัว
หนาดีเนาะ
ครับผม
อ่ะสิบเจ็ดห้าร้อยบาทครับเป็นราคาร้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องเป็นงัวแม่สาว
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวก
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกบวกเป็นงัวแม่สาวตัวใดอีกครับผม
มีเท่านี้แหละครับ
โอ้ หันมานี่หนาข้างนอกลูกไหมพี่น้องเบิ่งว่าเป็นตัวผู้ครับ อ่ะนี่นี่เอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
แปดหกแปดเก้าครับ
แปดหกแปดเก้า
ครับหอยแก้วบาระเบือคือเก่าแล้วครับ
อ่ะ หอยแก้วบรบือคนเดิมครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับโอ้ลูกลูกมันก็ยืนยกดีเนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม
พี่น้องเบิ่งยกทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องนี่ สามหมื่นเก้าครับอ่ะไปมักงัวขาวมื้อนี้ก็จัดให้เลยครับพี่น้องนี่ ให้ลูกพลังน้ำนมนะครับพลังน้ำนมนี่ก็เรียกว่าพลังน้ำนม เดี๋ยวยางไปเรื่อยๆพี่น้อง กำลังว่าจะไปต่องัวโคมหนึ่งครับพี่น้องอ่าให้เพิ่นต่อก่อนครับพี่น้องต่อบ่ได้ก็จังสิเข้าไปต่อครับอ่ะนี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับอ่าตลาดเปิดทำการซื้อทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง วันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คมนี่เศร้าหานะครับของแม่อวยครับผมอ่าต่อได้เบิดมือครับพี่น้องเศร้าหา อ่ะคมนี่ก็เศร้าหาครับอ่ะนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับ ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามคนกำลังเข้าหลายพี่น้องลอตเตอรี่ก็มาแล้วพี่น้องหกตัวลอยก็มาแล้วครับ อ่ะเป็นกำลังใจทุกคนครับอ่ะ ช่วงนี้ราคามันก็ ถือว่าราคาในตลาดดีขึ้นนะพี่น้องถือว่าดีขึ้น อ่าเป็นในทางแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ อ่า นี่ช่วงสองสามเดือนมานี่แหละครับพี่น้องเริ่มดีขึ้นเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นก็เป็นกำลังใจทุกคนครับพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำคมนี้ยังต่อกันบ่ถึงแล้วพี่น้องคันต่อกันบ่ถึงแล้ว เดี๋ยวผมรอมันแล้วก่อนพี่น้องกลับมาได้ผมจังสิไปต่อเอาครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ